คลิปนี้ก็จะมาสอนข้าออกกำลังกายเล่นกล้ามเนื้ออกคนให้โดนนะครับค่องนี้ก็ปรับน้ำหนักได้ถึงเกือบเกือบ80กิโลเลยโอเคนะแล้วส่วนมากเนี่ยเวลาคนมาเล่นน่ะเล่นผิดนะครับแล้วก็เล่นกล้ามอ,อกไม่โดนเห็นชัดไหมเห็นชัดมาถึงก็มาจับแบบนี้เลยบแล้วก็ไม่ได้โฟกัส้วยปไปอย่างเงี้ยแล้วแล้วหลังเนี่ยไหลมันหอ่อใช่ไหม มันจะไม่โดนอ,อกบนนะครับมันจะไปโดนปากโดนปาแล้วก็โดนหัวไหล่นะครับอย่างนี้ทําให้บาเดเจ็บได้นะครผมสิ่งที่ได้มาแขนโตหัวไหล่โตนะครับแต่ไม่ได้กล้ามอกเอาวิธีการเล่นที่ถูกต,ต้องนะครับเล่นน,นลบล็อกสะบักด้านหลังนะครับล็อกสะบักด้านหลังแล้วก็แอดอกไว้นะแอดอกไว้กดไหล,ล่ลงนะครับแล้วก็จะจับจับให้เท่ากันกับอกด้านบน่ายลิปอยู่ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะใช้หลังและสอกกันนี้ปวดเต็นๆม,มีช่อง YouTube ไงลูพยายามเท้นกับ้หน,น้าอ,อกไปด้วยนะแล้วกษตานด้วยคลิปนี้จะไม่ยาวมากครับผมเพราะเพื่อ,คอนความจําโทรศัพท์โอเคเห็นหน้าอ,อกปีเข้าหากันไหมลูก อ, okay. อ่ะโอเคห้าติบสามครั้งครับเล่นประมาณห้าเซตได้ออกบนแน่นอนทุกอนทุกาคนกดซับไัญชีให้ด้วยนะครับ